วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันในฝั่งของตัวธนาคารไร้สาขาหรือว่า Virtual Bank นะคะ
ครับ
ก็มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเมื่อวานนะคะเป็น Official เลยจากทางแบงก์ชาติ ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะคุณอาทิตย์จริงๆไม่ได้ต่างจากที่เราเคยได้ยินข่าวกันมาในช่วงประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ คนแรก
อืม
ก็คือในเรื่องของคนที่เป็น ACM
ครับ
Holding ACM Holding อะนะคะก็จะมี Access Money แล้วก็กลุ่ม And Group อันเนี้ยเป็นคนแรกที่ได้รับการคัดเลือกนะคะคนที่2หรือว่ากลุ่มที่2เนี่ย จะมี KTB Advance แล้วก็ OR กลุ่มที่3นะคะจะมี SCBX V Technology แล้วก็ Kakao Bank อันนี้เป็น3กลุ่มนะคะที่ได้รับการคัดเลือก ซึ่งอยากให้คุณอาทิตย์นะคะเปิดสไลด์ถัดไปค่ะ คือพอเราได้ยินชื่อแล้วว่าเฮ้ย3กลุ่มเนี้ยเขาได้รับการคัดเลือกแล้วยังไงต่อก็คงมีคำถามนะคะ ขั้นถัดไปค่ะคุณอาทิตย์เดี๋ยวผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยเขาก็ต้องไปเตรียมตัวถามว่าเตรียมตัวเนี่ยมีอะไรบ้างก็อย่างแรกเลยก็ต้องจัดตั้งบริษัทขึ้นมาก่อน จัดตั้งบริษัทเนี่ยมันก็จะมีใน
อืม
part ที่มันเป็นเรื่องของตัวพวกทุนจดทะเบียนเงินสนับสนุนจากทางผู้ถือหุ้นน่ะนะคะเพราะว่าทุนจดทะเบียนเริ่มต้นเนี่ยทางแบงก์ชาติเขากำหนดไว้คือ 5,000 ล้าน แล้วก็มีในความพร้อมเรื่องของตัวพวกการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัว business plan หรือว่าในเรื่องของตัวพวกกฎระเบียบนะคะอันนี้ทางผู้ที่ได้รับเนี่ยเขาก็ต้องไปเตรียมตัวตรงนี้พอเตรียมตัวเสร็จ เขาก็จะยื่นขอใบอนุญาตค่ะก็คือในอนุญาตการทำ Virtual Bank จากทางกระทรวงการคลัง พอยื่นขอเรียบร้อยแล้วนะคะแบงก์ชาติเขามีข้อกำหนดว่าต้องเริ่มเปิดดำเนินงานภายใน1ปี1ปีอันนี้นะคะเราคิดให้แล้วแหละก็คือจะอยู่วันที่19มิถุนาปี26ก็คือปีหน้าเพราะว่าแบงก์ชาติเขาประกาศไปเมื่อวานปีหน้าก็ต้องเปิดดำเนินการได้ในฝั่งของตัว
ครับ
Virtual Bank อะนะคะ
ครับ
ซึ่ง มันก็น่าจะมีคำถามต่อนะคะว่าเอ้ยพอสมมุติว่า process นี้ผ่านไป1ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นรูปแบบในฝั่งตัว Virtual Bank เป็นยังไงการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วก็ในฝั่งของตัวผลกระทบ แบงก์หรือว่า Finance เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันนี้จะเล่าต่อนะคะคุณอาทิตย์อยากให้คุณอาทิตย์เปิดสไลด์ถัดไปเลยค่ะก็
ครับ
จะเป็น3รายนะคะที่ ได้รับการคัดเลือกจากทางแบงก์ชาติเบื้องต้นช่วงแรกในการเปิด operation นะคะ ส่วนตัวอันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวนะคะคุณอาทิตย์เรามองว่าช่วงแรกธนาคารอาจจะขาดทุน
อืม ครับ
ที่เรามองแบบนั้นนะคะเนื่องมาจากว่า
อืม
แน่นอนการลงทุนเบื้องต้นครั้งแรกต้องมีการลงทุนเรื่องตัวระบบเรื่องตัวดิจิทัลเพราะว่า Virtual Bank Concept คือไม่มีสาขาหรือว่าเป็นธนาคารไร้สาขานะคะทุกอย่างจะทำในออนไลน์หมดเลยดังนั้นเนี่ยเรามองว่าก็ต้องมีการใช้เงินบางส่วนนะคะไปลงทุนพวกระบบไปเหมือนกับว่าจัดในเรื่องของตัวพวก operator หรือว่าคนที่จะต้องรับโทรศัพท์หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันต้องทำบนออนไลน์เนี่ยแหละก็คือง่ายๆว่ามันจะเป็นการลงทุนด้าน IT มากกว่าในฝั่งของตัวคนอะนะคะ
อืม
ซึ่งพอมันมีการลงทุนด้าน IT อันเนี้ยเป็นค่าใช้จ่ายอันแรก ค่าใช้จ่ายอันที่2ที่จะมีอะนะคะก็คือในเรื่องของตัวการระดมทุนเงินฝาก ก็ไอ้เงินฝากเนี่ย
อืม
เรามองว่าอัตราดอกเบี้ย มากกว่าธนาคารพาณิชย์ดั้งเดิมแน่ๆถามว่าทำไมก็ลองคิดง่ายๆนะคะสมมุติว่าคุณอาทิตย์มีเงินก้อนหนึ่งค่ะแล้ว
ครับ
ให้เลือกระหว่างธนาคารที่มันเป็น Virtual Bank กับอย่างเช่นธนาคารดั้งเดิมอะนะคะถ้าสมมุติเงินฝากดอกเบี้ยไม่สูงพอคุณอาทิตย์ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะฝากอะไรที่มันปลอดภัยมากกว่าก็คือธนาคารดั้งเดิมที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ
อืม
ดังนั้นเขาก็ต้องเล่นในเรื่องของตัวดอกเบี้ยที่มันสูงค่ะอันนี้ก็เป็น
ครับ
cost อย่างหนึ่ง ดังนั้นก็คือเราก็เลยมองว่า cost ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นการลงทุนระบบพวก IT อันแรก แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นในฝั่งของตัวเงินฝากที่เขาต้องระดมทุนมาก่อนเพื่อจะปล่อยสินเชื่อในอนาคตอันนี้ก็เป็นภาพที่เรามองเป็นช็อตแรกนะคะพอ
ครับ
step ถึงเรื่องของตัวการปล่อยสินเชื่อเนี่ยด้วยความที่ว่าณปัจจุบัน ทางผู้ประกอบการที่ได้รับการคัดเลือกทั้ง3รายยังไม่ได้มี business plan ออกมานะคะเบื้องต้นถ้าเราไปดูในฝั่งตัว concept ทางแบงก์ชาติค่ะสามารถดูได้ในกรอบสีเขียวนะคะที่1กับ2เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาอยากโฟกัสในเรื่องของตัวลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินได้หรือว่าลูกค้ากลุ่ม underserved นะคะกลุ่มนี้เนี่ยแหละ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือกลุ่มในฝั่งตัว non bank เรามองว่ามันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อืม
ดังนั้นถามว่า แบงก์จะได้รับผลกระทบในเรื่องของตัวฐานลูกค้าไหมส่วนตัวเรามองว่าไม่เพราะว่ามันคือกลุ่ม under bank แต่คนที่จะได้รับผลกระทบหรือว่าความเสี่ยงเนี่ยมันจะเป็นใน
ครับ
part ของตัวกลุ่มพวก finance มากกว่าอันนี้ก็จะเป็น concept ที่เรามองในช่วงแรกที่น่าจะมีการ
อืม
เปิดหรือว่า operate นะคะ มาเข้าสู่ในเรื่องของตัวผลกระทบแบงก์แล้วก็ finance กันในฝั่งของตัวแบงก์นะคะคุณอาทิตย์เรามองว่าผลกระทบค่อนข้างจำกัด
ครับ
อย่างแรกเลยปัจจุบันนะคะที่คุณอาทิตย์เห็นแต่ละแบงก์เนี่ยเขาพยายามทำตัวเองเหมือนกึ่ง virtual bank อยู่แล้วคุณอาทิตย์สามารถโอนเงินฝากเงินถอนเงิน even ว่าจะไปเรื่องของตัวการเปิดบัญชีการขอสินเชื่อทำผ่านออนไลน์ได้ทั้งหมดแล้วตอนนี้นะคะก็เลยมองว่าการที่
ครับ
virtual bank เข้ามาก็ไม่ได้เป็น threat อะไรสำหรับใน part ของตัวออนไลน์อย่างที่2เนี่ยฐานลูกค้าคนละกลุ่มกันอย่างที่เราพูดไปแล้วและสุดท้ายก็
อืม
virtual bank กว่าจะดำเนินการได้ก็อีก1ปีข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นมุมมองของตัวแบงค์ที่เรามองไว้สำหรับ Finance เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาอยากที่จะทำให้ลูกหนี้นอกระบบกลับมาสู่ในระบบเยอะขึ้นพยายามที่จะไปช่วยเหลือกลุ่มที่ รายได้ที่ไม่ประจำแล้วก็ผู้ที่มีรายได้น้อยอันนี้แน่นอนกลุ่ม Non Bank ชัวร์ๆดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากเลยสำหรับในฝั่งของตัวฐานลูกค้านะคะเขาก็มีความเสี่ยงใน
ครับ
part เรื่องของตัวการแข่งขันมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นมุมที่เรามองทางแบงก์แล้วก็
อืม
Finance นะคะขอเพิ่มอีกนิดนึงก็ถ้าเราไปดูรายชื่อเนี่ยแบงก์ที่จะทำในฝั่งของตัว Virtual Bank เนี่ยก็จะมี2คนนะคะก็มี KTB แล้วก็ SCB ถามว่าแล้วหน้าตางบของเขาจะมีการเปลี่ยนไปไหมที่เราบอกว่าช่วงแรกขาดทุนเนี่ยจะกระทบในฝั่งของตัวผลประกอบการของ KTB แล้วก็ SCB หรือเปล่าเรามองว่าไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญนะคะคุณอาทิตย์เนื่องมาจากว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้บอกสัดส่วนการถือแต่ส่วนตัวเรามองว่าเขาน่าจะถือต่ำกว่า
ครับ
50% พอถือต่ำกว่า 50% เนี่ยการรับรู้รายได้หรือว่าในฝั่งของตัวพวกค่าใช้จ่ายเนี่ย
อืม
มันจะไม่ใช่เป็นการคอนโซลงบมันจะรับรู้เข้ามาแค่1บรรทัดเท่านั้นก็คือเป็นในฝั่งของตัว sharing เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็น profit เองหรือว่า loss เองซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าฐานกำไรของตัวแบงค์เนี่ยมันใหญ่มาก
ครับ
ซึ่งช่วงแรกถึงแม้ว่า
อืม
operate มันขาดทุนนะคะเรามองว่ากระทบในฝั่งของตัวกำไรของตัวแบงค์เนี่ยไม่ได้มีนัยสำคัญค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในฝั่งของตัว
อืม
Virtual Bank ค่ะคุณอาทิตย์